ต่อมานะครับเราลองดู ตัวเครื่องนะครับ ฟังก์ชันต่างๆนะครับ แล้วก็การใช้งานเบื้องต้นกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับด้วยการ touch screen นะครับนี่ฮะสังเกตว่า touch screen ได้ไหลลื่นดีมากๆนะครับ ตามนิ้วมือดีนะครับนี่ฮะโต้ตอบได้ไว รวมถึงนะครับตัวเครื่องนะครับ ยังรองรับเมนูการใช้งานภาษาไทยนะครับ พิมพ์ไทยอ่านไทยได้ครบนะครับ นี่นะครับมีเมนูไทยพิมพ์ไทยอ่านไทยได้หมดนะครับ อันนี้เป็นภาษาไทยนะฮะ เราลองย้อนกลับมาหน้าเมนูนี่ การตั้งค่าภาษานะครับ เดี๋ยวเราให้ดูนะครับว่ามีภาษาอะไรบ้างนะครับ เนี่ยก็ มีภาษาไทยนะครับ ให้เราเนี่ย หลายหลายภาษานะครับ ลองค่อยๆดูนะฮะ เนี่ย มีเมียนมาด้วยเนาะพวกนี้กัมพูชาลาวพวกนี้มีหมดนะครับ เนี่ยฮะ ก็ สำหรับใครที่ ต้องการใช้งานนะครับ เนี่ยฮะก็ตัวนี้ก็ได้หลายภาษาเลยนะครับ มีครบสำหรับตัวเครื่องWOW 1นะครับ ก็มีฟังก์ชันนะครับ การปลดล็อกนะครับ ด้วยการเขียนตัวหนังสือนะครับ ที่หน้าจอยกตัวอย่างตัว O นะฮะ จะเป็นการปลดล็อก หน้าจอนะครับ หรือเราลองเขียนตัว C นะฮะก็จะเป็นการเข้าหน้าโทรออกนะครับ นี่แบบนี้ ซึ่งเมนูสามารถเข้ามาที่เมนูการตั้งค่านะครับ แล้วหาคำว่านิ้วอัจฉริยะนะครับ แล้วก็ดูเมนูที่เราเลือกใช้งานได้นะครับ ซึ่งเมนูต่างๆ สามารถกดเข้าไปเปลี่ยนได้ด้วยนะครับ เช่นตัว M เนี่ยเราอยากให้เป็น เนี่ยการเล่นเพลงหรืออะไรเนี่ยมันจะมีหมดเห็นไหมฮะให้เราเลือกแบบนี้นะครับ ก็สามารถเลือกตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ จากนั้นเรามาลองดูฟังก์ชันพื้นฐานนะครับ การโทรเข้าโทรออกสามารถใช้งานได้2ซิมนะครับ ปุ่มกดขนาดใหญ่นะครับ ใช้งานง่าย รวมถึงมีนะฮะการบันทึกเสียงนะครับ เครื่องคิดเลขนะครับ ผมไฟฉายการเปิดปิดนะครับ วิทยุต่างๆมีครบนะครับ รวมถึงนะครับนี่ฮะหน้าแอปมันก็สามารถซ่อนแบบนี้ได้นะครับ เปิดปิด Wi-Fi นะครับ ไฟฉายจากตรงนี้ได้เลย นะฮะหรือว่าการเชื่อมต่อต่างๆ เข้าโหมดเครื่องบินนี่ฮะแบบนี้นะครับ ก็มีให้ใช้งานครบครันนะครับสำหรับการใช้งานเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ก็สามารถใช้งานได้อย่างไม่มีปัญหานะครับ พิมพ์ไทยอ่านไทยได้ปกตินะครับ ซูมเข้าซูมออกได้แบบนี้นะครับ ดูได้ทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนนะครับ แบบนี้เลย สมมุติเราต้องการดูอันไหนก็กดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ แบบนี้ นะก็โหลดค่อนข้างไวนะครับ นี่ ก็ จะดูคลิปวิดีโอรีวิวนะครับ หรือว่าจะดูวิดีโอจากหน้าเพจเนี่ย หน้าเว็บไซต์ก็สามารถกดแล้วก็ดูได้เลย เนี่ยสะดวกมากๆเลยนะครับ ดูได้เร็วหรือช้าหลักๆก็ขึ้นอยู่กับตัว Wi-Fi ของเรานะครับ เนี่ยเปิดเสียงได้ปกติเลย เรามาลองดูการทำงานของ3ปุ่มด้านล่างนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากปุ่มตรงกลางก่อนนะครับ ปุ่มตรงกลางก็คือปุ่ม Home นะครับ คือการออกมาหน้าจอหลัก แล้วก็สามารถทำได้อีกหนึ่งหน้าที่นะครับ ก็คือการล้างแอปนะครับ โดยการกดค้างไว้ เราสามารถเลื่อนนะครับ เพื่อปิดทีละแอปแบบนี้ได้เลยนะครับ การปิดแอปแบบนี้ก็จะช่วยนะครับ เวลาที่ แรมมันเต็มนะครับ เราสามารถปิดโดยการเคลียร์แอปหรือว่าเคลียร์แรมแบบนี้ได้เลยนะครับ กดปุ่ม Home ค้างไว้นะครับ ถัดมานะครับ ก็จะเป็นปุ่มย้อนกลับนะครับ ปุ่มย้อนกลับเนี่ยก็คือมันจะค่อยๆย้อนทีละหน้าสังเกตไหมฮะ มันจะไม่ได้ออกมาหน้าหลักเลย ย้อนทีละหน้าแบบนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มด้านซ้ายสุดนี้คือปุ่มเมนูนี่ฮะ เป็นการเลือก wallpaper widget ต่างๆนะครับ สามารถกดได้เลยนะครับ ตรงนี้ สำหรับการใช้งานฟังก์ชันกล้องถ่ายรูปนะครับ จะสังเกตได้ว่านี่ฮะภาพคมชัดมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะลองถ่ายให้ดูนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดู ภาพกันหน่อยนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ภาพ สวยคมชัดนะครับ สำหรับตัวภาพเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการถ่ายนะครับ แล้วก็เอาภาพนะครับ ลงเอาไว้ในวิดีโอคลิปตัวนี้นะครับ ผมว่าถ่ายออกมาแล้วเป็นแบบไหนยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดในต่อมานะครับ เราจะมาพูดในเรื่องของโหมดกล้องถ่ายรูปบ้างนะครับสำหรับตัวกล้องถ่ายรูปตัวนี้นะครับ ด้านหลังเนี่ยมีความละเอียดกล้องอยู่ที่5ล้านพิกเซลนะครับ เป็นแบบ auto focus นะครับ สังเกตดูภาพนะครับ นี่เราจะโฟกัสเองก็ได้นะครับ หรือว่าจะขยับเพื่อให้มันโฟกัสให้เราอัตโนมัติก็ได้เช่นกันนะครับ ก็สามารถถ่ายได้อย่างรวดเร็วไม่มีปัญหานะครับสำหรับตัวโหมดนะครับ มาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ โหมดแรกคือโหมดชู 2 นิ้วนะครับ และให้ทำการถ่ายภาพอัตโนมัตินะครับ 2 คือเปิด HDR 3 คือเปิดปิดแฟลชนะฮะ4 คือโหมดกล้องสลับหน้าหลังนะครับ เรามาลองดูการตั้งค่าบ้างนะครับ ก็จะมีให้เราเล่นนะครับ เรื่องของเอฟเฟกต์สีนะฮะเปลี่ยนสีได้แบบนี้นะครับ แล้วก็มีเรื่องของโหมดสำเร็จรูปนะครับ โหมดงานเลี้ยงกลางคืน Portrait View to Touch พวกนี้นะครับ เราสามารถเลือกใช้งานได้เลยนะครับผม ต่อมามาดูในส่วนของเมนูด้านบนนะครับ ตรงกลางนี่จะเป็นโหมดหน้าสวยหน้าใสนะครับ สามารถถ่ายนะครับจะทำให้หน้าเราเนี่ยเนียนออกมาได้เลยนะครับ แล้วก็ซ้ายสุดก็จะเป็นโหมดพาโนรามานะครับผม นี่ก็มีด้วยกันทั้งหมด3โหมด และสำหรับเมนูกล้องหน้านะครับ ก็มีให้เราเลือกใช้งานโหมด Beauty นะครับ ก็คือถ่ายเซลฟี่แล้วให้หน้าสวยหน้าใสนะครับ แล้วก็เห็นไหมครับ สังเกตว่าด้านหน้าจะมีแฟลชด้วยนะครับ เวลาเราสลับมากล้องหน้าแล้วเนี่ยฮะเมนูแฟลชมันยังติดอยู่นะครับ เราสามารถเลือกเปิดหรือปิดหรือว่า auto ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งลูกเล่นดีๆเลยนะครับ ของตัว WOW 1ตัวนี้นะครับ สำหรับรูปภาพนะครับ เดี๋ยวทางเรานะครับ จะทำการเอารูปถ่ายจริงจากกล้องตัว WOW 1ตัวนี้นะครับ ลงในคลิปวิดีโอตัวนี้อยู่แล้วนะครับ ยังไงก็สามารถดูนะครับ แล้วก็ ติดตามในเรื่องของรูปภาพได้เลยนะครับผม ต่อมานะครับเรามาลองเทสเรื่องของฟังก์ชันภาพและเสียงกันนะครับผม อันนี้ดูภาพก่อนนะครับ สังเกตได้ว่าภาพสวยคมชัดนะครับผม อันนี้เปิดเทียบกับแดดแสงไฟแบบนี้นะฮะยังเห็นชัดเจนนะครับ แล้วก็ตัวลำโพงนะครับออกแบบมาให้อยู่ด้านล่างนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราวางกับพื้นหรือว่ากับขายึดมือถือต่างๆเนี่ย เสียงมันก็ยังออกมาได้ดีนะครับ เนี่ย ถือได้ว่าตัวนี้นะครับจิ๋วแต่แจ๋วมากๆเลยนะครับเสียงดังฟังชัดภาพสวยคมชัดนะครับ